ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรัน Delta ใน iOS นะครับผมเป็นเวอร์ชัน678 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีการแบนเช่นเดิมนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมเราต้องลงผ่าน e-sign หรือ K-Sign เท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชันดาวน์โหลดตรงเนี่ยนะครับผมมันยังไม่มานะครับก็รอต่อไปนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในคลิปนี้นะผมก็จะมีสอนดาวน์โหลดการติดตั้งนะผมผ่านแอป K-Sign นั่นเองนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนั่นเองนะครับสำหรับลิงก์เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าเว็บมามันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดตัวที่ 2 ก่อนเลยนะครับดาวน์โหลด DNS นั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดปุ่มสีฟ้าดาวน์โหลดไปได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไปที่ continue นะครับผมหรือต่อไปนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมกดอนุญาตนะครับผมแล้วก็กดปิดออกมานะครับหลังจากนั้นก็กลับไปที่หน้าจอหลักนั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมเลื่อนลงมากดไปที่ general หรือทั่วไปเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดเข้าไปที่ VPN นั่นเองนะครับก็จะมี anti revoke ตัวนี้ขึ้นมานะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ install หรือติดตั้งมุมขวาบนนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องใส่รหัส password หน้าจอนะครับก็สามารถกดใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ install มุมขวาบนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ install นั่นเองนะครับนี่นะทุกคนก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการดาวน์โหลด DNS นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นกลับไปที่หน้าเว็บเดิมในตอนแรกนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ปุ่มที่3นะครับที่มันเขียนว่าเว็บ e-sign นั่นเองนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของ K-Sign แล้วก็ e-sign มากมายแบบนี้เลยนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปลองดาวน์โหลดดูสักตัวหนึ่งนะครับว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งมันมีเยอะมากๆนะผมก็ลองไปสุ่มๆดาวน์โหลดดูนั่นเองนะครับถ้าหากอันไหนนะครับดาวน์โหลดมาแล้วมันเป็นแอปสีขาวแบบนี้นะครับผมก็คือมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับให้ท่านผู้ชมถอนการติดตั้งไปได้เลยนะครับแล้วก็ลองไปดาวน์โหลดตัวอื่นดูนั่นเองนะครับทุกคนมันมีเยอะมากๆก็ลองไปสุ่มๆดาวน์โหลดดูนะครับซึ่งตัวที่ผมสามารถดาวน์โหลดได้ก็คือ K-Sign ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็กด allow หรืออนุญาตเข้าไปแล้วก็ install นั่นเองนะครับหลังจากนั้นกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับผมรอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับถ้าหากมันใช้งานได้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแอปสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมมันจะไม่เป็นแอปสีขาวเหมือนเมื่อตอนแรกนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมเจอแอปที่สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังจะไม่สามารถใช้งานได้อยู่ดีนะครับก็คือเราต้องไปยืนยันแอปก่อนนะครับวิธีการยืนยันแอปนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปที่ general หรือทั่วไปเลื่อนลงมาด้านล่างกดไปที่ VPN นั่นเองนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ด้านล่างนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะทุกคนมันก็จะบอกนะครับให้เรายืนยันแอปนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดยืนยันแอปไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งสำหรับบางเครื่องนะครับผมอาจจะต้อง restart เครื่องนั่นเองนะครับเราก็สามารถ restart เครื่องไปได้เลยนะครับทุกคนเมื่อ restart เครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะยืนยันแบบนี้นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าจอหลักนะครับผมแล้วก็ไปลองเข้าแอปดูนะว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับถ้าหากเข้าได้แบบนี้เนี่ยนะครับผมเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนั่นเองนะทุกคนซึ่งกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับผมก็จะเจอนี่เลยนะครับดาวน์โหลด Curvificate ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมกดปุ่มสีฟ้าดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะให้เราเซฟไฟล์แบบนี้นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมกดเซฟไปแล้วก็กดเซฟไฟล์ได้เลยนะครับเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดไปที่ Open in หรือเปิดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรานะครับผมกดไปที่ Save to File ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเลือกตำแหน่งนะครับว่าเราจะให้มันเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับซึ่งผมก็จะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone นะครับก็กดเซฟมุมขวาบนได้เลยนะครับเมื่อเซฟไฟล์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าเว็บเดิมในตอนแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ไปกดปุ่มด้านบนสุดนะครับที่มันเขียนว่าดาวน์โหลด Delta iOS นั่นเองนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะให้เราเซฟไฟล์แบบนี้ก็กดเซฟไปได้เลย หลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยละกันนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่ Open in หรือเปิดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมกดไปที่ Save to File นะครับแล้วก็กด Save ไฟล์ด้านบนมุมขวา หลังจากนั้นออกจากแอปมานะครับผมแล้วก็ไปเข้าที่แอป KSign ที่เราได้โหลดไว้นะครับเมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับผมก็กดไปที่รูปบวกมุมขวาบนนะครับแล้วก็ import ไฟล์ได้เลยนะครับให้เราไปหานะครับผมตำแหน่งที่เราเซฟไฟล์ไว้นะครับอันนี้ผมก็เซฟไว้ที่ on my iPhone ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีทั้งไฟล์ Kirk แล้วก็ตัวรัน Delta นะครับให้กดติ๊กทั้ง 2 ไฟล์นะครับผมแล้วก็กด import เข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับเมื่อ import ทั้ง 2 ไฟล์มาแล้วเนี่ยนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปแตกไฟล์ Kirk ก่อนนั่นเองนะครับไฟล์ Kirk นะครับมันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดค้างแล้วก็กดไปที่ extract ได้เลยนะครับมันก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้ก็กดไปที่ extract นะครับผมเมนูที่ 3 นะครับนี่หลังจากนั้นกดโอเคนะครับผมแล้วก็จะมีไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับผมจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นไฟล์เยอะๆมาแบบนี้เลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมไป import Kirk นะครับที่มันชื่อเดียวกับ eSign หรือ KSign ที่เราโหลดมานั่นเองนะครับซึ่งผมใช้เป็น KSign นะครับที่มีชื่อว่าเวียดนามเทคโนโลยีนะครับผมก็จำชื่อเอาไว้นะครับแล้วก็ไป import Kirk นะครับที่มันชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับโดยของผมนะครับก็ต้อง import เป็น Kirk ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็กดเข้าไป1ทีแล้วก็กดไปที่ import Kirk Package เมนูที่3นะครับนี่นะครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการ import Kirk นั่นเองนะครับก็กดย้อนกลับมาหน้าแรกนะครับต่อจากนี้นะครับผมจะเป็นการติดตั้งตัวรันนั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ไฟล์ตัวรันนะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนูที่ 3 import to library นะครับมันก็จะมีหลอดดาวน์โหลดด้านบนนะครับผมตั้งแต่ 0% จนถึง 100% นะครับเราก็รอมันดาวน์โหลดจนเสร็จก่อนนะครับเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่เมนูด้านล่างนะครับผมที่มันเขียนว่า library นั่นเองนะครับที่มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเจอเป็นแอป Delta แบบนี้กดเข้าไปที่แอป Delta แล้วก็กดไปที่เมนูแรกนะครับ Sign and Install นั่นเองนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มด้านล่างนะครับผมที่มันเขียนว่า Start Signing นั่นเองนะครับทุกคนปุ่มสีม่วงตรงนี้นะครับแล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะทุกคนเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ install หรือติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็รอจนกว่ามันจะเขียน complete แบบนี้นะครับแล้วก็ออกจากแอปมาได้เลยนะครับผมรอทางตัวรันติดตั้งจนเสร็จนั่นเองนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ลองเข้าตัวรันดูนะครับว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับถ้าหากมันเข้าได้เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเสร็จแล้วนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถเล่นได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดหรือการติดตั้งตัวรัน Delta ใน iOS ผ่านแอป KSign นั่นเองนะครับทุกคนถ้าหากผมสอนเร็วเกินไปยังไงนะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็วนคลิปกลับไปดูใหม่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ